ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก็มีอีกหนึ่งสาวเก่งสาวสวยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งเลยนะคะฉายานี้เนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทำงานดีทำงานเก่งดูแลตัวเองดีนะคะ ทุกคนต้องไม่เชื่อนะคะว่า ผู้หญิงคนนี้ที่คุณเห็นอยู่ สี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ
โอ้โห
วันนี้นะคะ จะมาบอกเคล็ดลับความงามนะคะ กับพี่ฝนของเรานั่นเองนะคะ
ขอต้อนรับค่ะพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
สวยมากหน้าเด็กมาก
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ค่ะพี่ฝน พี่
ะ
ะสวัสดี
ฝนหน้าเด็ก
โอ
ค่ะ
มาก
้ยเจอทุกทีก็ยิ่งแบบว่า
ค่ะ
ดูเด็กลงเด็กลงนะพี่ฝนนะ
ก็จะพยายามเด็กนานๆค่ะ ก็จะพยายามยื้อไว้ให้ได้นานที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าพี่ผ่านมาหมดแล้ว
วันนี้คุณเขาไม่มาด้วยเหรอคะ
ค่ะมาค่ะ คนขับรถมาสิคะอ่ามาค่ะ
มาใช่ไหมคะ
อยากจริงๆแล้วอ่ะสี่สิบกว่าแล้วมีปัญหามาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้จะมาบอกให้หมดเลยว่ามันหายไปได้ยังไงสำหรับปัญหานี้
จ้ะ ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าคนที่มีริ้วรอยหมองคล้ำอะไรต่างๆนะคะผิวหน้าไม่กระจ่างใสเนี่ยฝ้ากระเกินอายุ
ค่ะ ค่ะ
มาฟังทางนี้ค่ะ อยากจะให้จดเบอร์ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามีความพิเศษมาให้
ค่ะ ค่ะ
จำนวนจำกัดนะคะ
ค่ะ
จดเบอร์ไว้ก่อนเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า add ไลน์มาที่ แอท อาริเซ่นะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับทุกอย่างเลยให้คุณดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ดูเหมือนนี่เขาเรียกว่านี่ให้ดู อ
เหมือนไอื
ม
อ่าดูผิว
ดูเด็กจังเลยอ่ะ
ดูผิว เออ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ
ผิวเนียนมาก
อ่ะจดจดจดเบอร์กันไปแล้วหรือยังคะขอขอ
อยากจะอ่อนกว่าวัยแบบนี้ จดเบอร์กันไปแล้วนะคะ ทั้งหมดเซตด้านหน้านี้ หก ชิ้นนะคะ
ค่ะ
จะมีเซรั่มขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร จำนวน สอง ขวดนะคะ แล้วก็ครีมขนาดพกพาอีก
ค่ะ
สาม หลอด ซึ่งครีมขนาดพกพานี่เทียบเท่ากับครีม หนึ่ง กระปุกใหญ่เลย
ค่ะ
นะคะสำหรับแฟนๆรายการนี้กดเบอร์รอก่อนเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 เดี๋ยว add ไลน์มาที่
ค่ะ
แอท อาริเซ่
อาลิเซ่
เราให้แค่ หนึ่งร้อย สายเท่านั้นนะคะยังไม่พอเราแถมฟรีอีกกระเป๋าอีกหนึ่งใบกระเป๋าผ้าทั้งหมดนะคะจาก
ค่ะ
เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท วันนี้ให้คุณเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรนะคะ เพราะว่าช้าหมดอด เดี๋ยวไม่ทันนะคะ
ค่ะอ่า
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 ค่ะ รีบโทรมาเลยค่ะ หรือว่า add มาที่ แอท อาริเซ่นะคะ
ค่ะ อ่ะอาลิเซ่เขาช่วยอะไรได้บ้างพี่ฝน
ก่อน คือก่อนหน้านี้เนี่ยผิวก็จะมีความแห้งกร้านตามรูปเลย
ค่ะ ค่ะ
ตามรูปเลยริ้วรอยมาตามวัยนะคะ ตีนการ่องแก้มพวกร่องน้ำหมากเนี่ยชัดมากนะคะ
สีฝ้าปืดๆด้วยเนาะ
ฝ้าใช่เพราะว่าเราร้องเพลงไงเราจะต้องเจอสปอตไลท์ฝ้ากระจุดด่างดำพวกสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเห็นเลยว่าหน้าดูแก่กว่าตอนนี้อีกนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่โชคดีมากที่ได้มีโอกาสได้ใช้ ALESE Miracle Boosting Serum นะคะสำหรับตัวนี้เขาบอกแล้วว่า Boosting เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้สำหรับฟื้นฟูผิวเลยเขาเป็นน้ำตบ ทู in วัน นะคะ คือเขาจะมีความเป็นทั้งน้ำตบและเซรั่มในขั้นตอนเดียวนะคะ
ค่ะ
นี่ในข้างขวดเขาจะเขียนไว้เลยนะคะ เป็น boosting นะคะ
อ่
เขาใช้ฟื้นฟูเพื่อฟื้นฟู
เนื้อ เนื้อข้างในมันเป็นยังไงคะพี่ฝน
เนื้อครีมเป็นใสๆเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยในการฟื้นฟูผิวที่เสียนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ให้กลับมาแลดูดีขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนะ
ค่ะ
แต่พัฒนามาเพื่อผิวของคนไทยนะคะ
อา
ตัวนี้ช่วยในการบำรุงอย่างเต็มรูปแบบ ทาได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่อนโยนมากสามารถทาได้ทั่วทั้งหน้าไม่ต้องเว้นรอบดวงตาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เซรั่มเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็มีความเข้มข้น
ค่ะ
แต่ซึมซาบไวแล้วก็ชุ่มชื้นมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือเขาจะมีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมากกว่า สิบหก ชนิดเลย
อา
ที่สำคัญเลยจะมีแพลงก์ตอน
ค่ะ
มีซีคอลลาเจน แล้วก็กิกกะไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแพลงก์ตอนเนี่ยเขาก็จะมีส่วนในการช่วยให้ผิวของเราแลดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ยังมีเซรามาย
ค่ะ
เมื่อก่อนเด็กๆเรามีเยอะนะ
อาใช
เซรามายแต่พอเราอายุเยอะขึ้นมันก็จะลดลงไปใช่ไหมคะเซรามายก็จะช่วยบำรุงผิวให้แลดูเนียนนุ่มชุ่มชื้น
่ ค่ะ
ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็แลดูจางลงด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวซีคอลลาเจนก็จะมีคอลลาเจนและอีลาสตินเหมือนที่ผิวเราเคยมีอีกเช่นกัน
ค่ะ
นะคะ ช่วยให้ผิวแลดูเรียบเนียน แลดูเด้ง ฉ่ำวาว อิ่มน้ำ แลดูอ่อนเยาว์นะคะ
อา
ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละที่มันเคล็ดลับที่ทำให้เราหน้าเด็กนะคะ
ใช่ แล้วเห็นตะกี้พี่ฝนบอกว่ามีตัว Giga White ด้วยใช่ไหมคะ?
ตัวกิกเก้าไว้เนี่ยช่วยมากๆเลยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ
ค่ะ
พวกนี้จะแลดูจางลง ก็สีผิวแลดูสม่ำเสมอ ผิวที่หมองคล้ำก็สว่างกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ
ฝ้าก็จะแบบมันเหมือนมันเคลียร์มันเคลียร์ใบหน้านะคะ
จางลง จางลงค่ะ
ผู้หญิงใช้ได้นะ ผู้ชายก็ใช้ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้คนที่ขี้เกียจเพราะว่าตัวนี้คือตัวเดียวจบ
ค่ะ
ตัวเดียวจบนะคะ
ใช่ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ขนาดพี่ฝนผิวแพ้ง่ายยังใช้ได้เลย
ค่ะ
เพราะไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารประหลอด ไม่มีพาราเบน
ค่ะ
ใช้คืนแรกนะ หน้าที่แห้งๆเนี่ยตอนเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
หน้าแบบนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเลยใช้มาระยะหนึ่งรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผิวเราทำไมมันแลดูเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยต่างๆนี่มันก็แลดูตื้นขึ้นแล้วก็จางลงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า หก ชิ้นนี้
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า add ไลน์มาที่ แอท อาริเซ่ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าสิบ สายแล้วนะคะ เซตนี้ใช้ได้นานกว่า สาม เดือนนะเพราะฉะนั้นตกเฉลี่ยคิดมาให้แล้ว
ค่ะ
วันละ
ค่ะ
ยี่สิบ บาท
อา งั้นก็รีบโทรเลยค่ะ
รีบโทรเลยคุ้มจริงๆ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาริเซ่นะคะ ในเซตนี้เขาจะมีครีมด้วย แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยเขามีความเข้มข้นแต่ไม่มัน
ค่ะ
นะคะ สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น และที่สำคัญสามารถเป็น sleeping mask ได้ด้วย
อ
อืม
อ๋อนะคะ
า
พอใช้คู่กันกับเซรั่มตัวนี้ก็จะยิ่งบำรุงผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวจริงๆใช้แล้วมัน happy มาก พอผิวหน้าเราแลดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้น
ค่ะ
สีผิวที่ไปสม่ำเสมอมันดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
มันทำให้เราใช้ชีวิตแบบมีความสุข
ค่ะ
มีดาราใช้หลายคนแล้วค่ะประทับใจน้องแพนเค้ก
อา น้องแพนเค้ก
เมื่อก่อนก็มีปัญหาผิวนะคะ แต่ว่าตอนนี้หน้าสดสวยมาก คุณตุ๊กชนกวนันท์ตอนนี้ก็หน้าสดสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตีนกาอะไรต่างๆ ก็ตื้นขึ้นจางลงไปหมดเลย เพราะฉะนั้นฝนลองให้คุณแล้วอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะ หก ชิ้นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรตอนนี้นะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า add ไลน์มาที่ แอด อาริเซ่นะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง
อา
ห้าสิบสายแล้ว
ไม่ถึงห้าสิบสายเพราะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันมีตัวเซรั่มนะคะน้ำตบเซรั่มเนี่ยแล้วตัวแถมเขาก็จะเป็นตัวครีม
ใช่ ถูกต้อง
ครีม
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามหลอดเนี่ยเท่ากับว่ารวมๆกันสามหลอดเนี่ยเท่ากับครีมกระปุก
เท่ากับ
กระปุกใหญ่
ใหญ่หนึ่งกระปุกเลย
ถูกต้อง
นะคะ ก็เท่ากับว่าใช้เซรั่มน้ำตบก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวครีม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งมันคุ้มมากๆ
นะ ก็เรียกว่าจัดมาให้ครบจัดมาให้ครบ
แต่ที่สำคัญวันนี้เรามีมาแจกฟรีด้วยนะคะสำหรับคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้นะคะเพียง
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์มาที่ แอด อาริเซ่แล้วตอบคำถามห้าถูกให้ถูกต้อง
เดี๋ยวหมายความว่ายังไง หมายถึงว่าให้ฟรีๆไปไม่เสียตังค์
ให้ฟรีๆไปเลยห้าเซต
add ไลน์ปุ๊บ add ไลน์ปุ๊บ ตอบคำถาม
add ไลน์ปุ๊บตอบคำถามได้ไปเลยนะ
ได้เลย
อ่
คะ เพราะ
อุ้ย
า
ฉะนั้นต้องรีบหน่อย แต่ถ้าใครอยากจะแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือไปที่ห้างได้เลยที่วัตสันทุกสาขานะคะ มีขายวางแล้วแต่ไม่อยากให้พลาดเซตนี้
อ่า
เพราะเซตนี้ตามห้างไม่มีนะ
ค่ะ
อ่า
อ่าโปรโมชั่นนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นต้องรีบสั่งรีบโทรตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เซตนี้คุ้มจริงๆนะคะ เหลือไม่ถึง สามสิบ สายแล้วนะคะ รีบหน่อย ศูนย์สอง
อ่า
ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า add ไลน์มาที่ แอด อาริเซ่นะคะ นอกจากหลาย ๆ ท่านการันตีแล้วเนี่ยเรายังมีรางวัลการันตีด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี
อ่า
Best Bid and Product Award ด้วย
อืม
ซึ่งเราเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราใช้มันใช้ดีอะแล้วเราอยากจะบอกต่ออยากจะส่งความสวยนี้ให้กับทุกๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนนะคะ คือผลลัพธ์มันออกมาเนี่ยใครๆก็ถามว่าพี่ฝนอายุเท่าไหร่
ค่ะ
เห็นอยู่ในวงการมาหลายปีแล้วทำไมยังเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
นี่แหละเคล็ดลับเอามาบอกกันแล้วนะคะ
อ่า นะคะ
สวยครบจบในเซตนี้เพราะฉะนั้นรีบโทรไอ้เหลือไม่ถึง ยี่สิบ สายแล้วนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
แปด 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 เดี๋ยว add ไลน์มาที่ แอด อาริเซ่นะคะ คุ้มมากๆค่ะ
หรือว่าจะสแกนคิว
สุดยอด
อาร์ Code ที่ข้างจอก็ได้นะ ซึ่งต้องบอกว่าที่มันคุ้มเพราะว่าสารสกัดแต่ละตัวที่
ใช่ค่ะ
ใช
ใส่ลงไปในอาริเซ่เนี่ยก็เป็นสารสกัดที่แบบว่าเลือกเกรดพรีเมียมมาแล้ว
่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ช่วยในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นชุ่มชื้นริ้วรอยหรือว่าความหมองคล้ำด้วย
ฝ้ากระ
อ่าแล้วเมื่อใช้คู่กันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงผิวแบบว่าเป็นแบบ
นะคะ
double เลยนะคะ
อ่าโทรไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า add ไลน์อาริเซ่นะคะวัน
ค่ะ
ขอบคุณพี่ฝนด้วยนะค
นี้ขอบคุณพี่ฝนนะคะ
ยินดีค
ะ
ขอบคุณ
ช่วงหน้า
่ะ
ค่ะ
ค่ะ